อูมามิ
เชฟนิวมาทำอะไรครับวันนี้
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็โยนทิ้ง
วันนี้มาทำอะไรกินครับ
วันนี้ขอเสนอ เชอะ ตำหน่อไม้นะคุณผู้ชม การจะทำให้อร่อย เราต้องทำด้วยความประณีต มะนาวนะคุณผู้ชมต้องเลือกลูกใหญ่ๆ จะมีน้ำเยอะๆ บีบลงไป
ใหญ่บ่จำเป็นต้องลูกน้ำเยอะ นิ่มๆ
แล้วก็โขลกให้เข้ากัน
โอ้ยยังมันบ่ถนัดแต่เด้มันแคบ จะขนมายังพี่
เอา
สิตักเขา
จะบอกอย่างเขาถ่ายคลิปกันอยู่
พูดไว้ตามคนไป
เจอเชฟไงหายแล้ว
เกลือ
คล้ายๆพูดนั่งเอิ่มอยู่พุ่น
ชูรสก็เหลือน้อยเดียวอันละ
ผู้นั้นมีหลายแล้ว
เกินเวลา อยู่พุ่น
ยกไปแล้ว บ่ทันสนใจเลยยกไปแล้ว
กินบะหมี่
ทำไมกล้องเธอมืดจังเลย
ป้ามีก็บ่เบิด
ปลาเขาเด็ดจริงๆนะคุณผู้ชม มีต่อนด้วย ถ้าจะกินต่อนจะฉีกก็ใส่ลงไป แล้วแต่คนจะชอบ หน่อไม้แล้วก็ต้องต้มเองกับมือ จะได้อร่อย ลืมโขลกให้ละเอียดก่อน ตัดเป็นแว่นๆอย่างนี้ จะกินได้หรือเปล่า
บ่บอกไปแล้วมันคือสิได้ยำ
ตัวที่เป็นแว่นๆ กินได้ก็กิน ไม่ได้ก็โยนทิ้งแล้วกัน
เซฟเว้ย เซฟ เซฟเพราะว่า
ว้าว โอ้ลืมมะเขือเทศ ใส่ลงไปให้หมดเลยแล้วกัน นะคุณผู้ชม
ประตูกันแน่ๆนี่บอก
โทรศัพท์ดัง เชฟคือเบาๆว่ะ
ชอบ
รายการทีวีคือเบาๆว่ะ
น่าอร่อยเลยทีเดียวใช่ไหม
แม่เงือกสอนเฮาอยู่คือจังหวัดหลายมันไปใส่
ใช้ไปกินไป
สงสัยสิกินมันไปนำขยะละมั้ง ปานนี้สอนเฮายังเอาไว้เลยที่ทั้งเต็มมัน
หน่อไม้ตอนแรกมันจะขมนะคุณผู้ชมเราต้องเอามาต้มก่อนมันจะได้หายขม แล้วก็โขลกให้เข้ากัน ว้าว หน้าตาดูน่ารับประทานขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะ
โทรศัพท์ไผ
นี่เดี๋ยว ทายเชฟก่อน
โทรศัพท์แม่จัง
โอ้ยทายเชฟก่อน
ชิมดูสิ ฝีมือเราก็ใช้ได้เลยนะเนี่ย ปรุงทีเดียวผ่านเลย มาชิมดูสิ ชิมดูสีเขียว อร่อยอยู่อะ
ใส่จานสิได้ทาย
ต้องใส่อะไรเพิ่มไหมเธอชิมดูสิ
ใส่จานใบตอง
ให้หัวหน้าแม่ครัวชิมก่อน แซ่บระบอ ปรุงทีเดียวเลยนะเนี่ย
ไป
แต่อะไรบอ
แซ่บว่ะ
เห็นไหมฝีมือเขาเด็ดจริง
เป็นยังไงหรอก
ตำหมักอันนี้ไว้จานบ่นั่นเด้จานเบิดบ่คันบ่เบิด
จานเล็กเลย
มา เดี๋ยวมาแต่แม่แตงมาแล้วมาเขา
จะหา prop ใส่ prop
เชฟแม็กปรุงต่อไหม
น่าทานกันเลยทีเดียว การตักมันก็ต้องมีศิลป์นะ ถ้าไม่มีศิลป์มันก็ไม่น่าทาน ว่าเราจะจัดวางอย่างไรให้มันมีสีสัน นี่
สีสันตรงไหนวะ
เสร็จเรียบร้อยกับตำหน่อไม้ สูตรยิ่งศักดิ์
ด้วยเชฟยังล่ะ
ชอบ
บ่มีชื่อเชฟหรอ
ไม่บอกเอา
โอ้ย
เดี๋ยวนะเธอ เขียวเสร็จ